ฉันคือแคลินแห่งพลีเอเดียน เมื่อคุณ ก้าวเข้าสู่เดือนธันวาคม อย่างอ่อนโยน ในช่วงเวลาของความถี่ ไม่มีสิ่งใดใหม่ที่แท้จริง แค่กำลังเปิดออกตรงหน้าคุณ เพราะทุกแง่มุมของสิ่งที่คุณเริ่มจะสัมผัสนั้น ได้อยู่กับคุณอย่างเงียบงัน อดทน และเปี่ยมด้วยความรัก มาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการเดินทางในภพชาตินี้แล้ว เดือนนี้ไม่ได้พาคุณไปสู่ มุมมองใหม่ใดๆ มันเพียงเผยให้คุณเห็นสิ่งที่เคยถูกวางไว้อย่างศักดิ์สิทธิ์มาตลอด เหมือนฉากหลังที่รอคอยเวลา ซึ่งหัวใจของคุณจะอ่อนละมุน พอที่จะมองเห็นรายละเอียดของมันอย่างชัดเจน ผืนม่านที่เริ่มละลายรอบตัวคุณ ไม่ได้ตอบสนองต่อกาลเวลา หรือวงรอบของดาวเคราะห์ มันละลายเพราะ คุณพร้อมแล้ว พื้นที่ภายในของคุณสุกงอมถึงจุดหนึ่ง จุดที่คุณสามารถรู้สึกถึงความถี่โบราณที่เคยเข้ารหัสไว้ ในขณะ ปัจจุบันอันนิรันดร์ได้อย่างเต็มเปี่ยม และเพียงแค่คุณหายใจอย่างมีสติ เพียงหนึ่งครั้ง คุณจะรู้สึกถึงชั้นต่างๆที่แยกออก เปิดกว้าง และเชื้อเชิญให้คุณเข้าสู่บทสนทนา อันมีชีวิตชีวากับความจริง ลึกที่สุดของการเป็นคุณ นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอกเลยที่รัก นี่คือการผุดบังเกิดจากโลก ในห้องโถงของหัวใจคุณเอง หัวใจที่จดจำ แสงแห่งพระผู้สร้างอันศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณ แม้ในช่วงเวลาที่ด้านมนุษย์ของคุณลืมเลือนไปก็ตาม เมื่อคุณก้าวเข้าสู่เดือนธันวานี้ จงสังเกต ความกว้างเบาๆในอกของคุณ ความกดดันแผ่วๆ ความเคลื่อนไหวอ่อนโยนราวกับว่า ความทรงจำโบราณกำลังกระซิบ อยู่ในขอบของการรับรู้ของคุณ เชื้อเชิญให้คุณหันกลับเข้าไปข้างในและฟัง ความรู้สึกเช่นนี้ ไม่ใช่จินตนาการ นี่คือเสียงเรียกของ I am presence หรือ แง่มุมของ ปัจจุบันอันนิรันดร์ของคุณ หรือ ฉัน คือขณะปัจจุบัน ฉันอยู่ในห้วงเวลาปัจจุบัน ที่ไม่เคยถูกแตะต้องด้วยความหนาแน่นของโลกนี้ ไม่เคยห่างจากคุณแม้เพียงลมหายใจเดียว คุณกำลังถูกพากลับไป ไม่ใช่สู่สิ่งภายนอก แต่กลับสู่การสื่อสาร อันมีชีวิต ที่อยู่กับคุณมาตลอด คุณกำลังถูกรวบรวมที่รัก ถูกรับกลับสู่การระลึกว่า คุณไม่เคยอยู่ตามลำพังเลย ไม่ใช่แม้เพียงเสี้ยววินาที ไม่ใช่แม้เพียงหนึ่งลมหายใจ จงให้การรับรู้ของคุณอ่อนละมุนลงกับความจริงข้อนี้ จงยอมให้ตัวเอง ถูกโอบอุ้มด้วยความรู้ว่า คุณกำลังก้าวสู่ความถี่ที่สะท้อนประกายโบราณของตัวคุณเอง และเมื่อคุณสอดประสานกับมัน คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความมั่นคงอันศักดิ์สิทธิ์ ว่าคุณได้มาถึงบ้านที่อยู่กับคุณเสมอแล้ว ผู้มาเยือนจากดวงดาวที่ปรากฏบนท้องฟ้าของคุณในช่วงธันวา อันทรงพลัง ไม่ได้มาดุจผู้แปลกหน้า ไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิเคราะห์ คาดเดาหรือหวาดกลัว เขามาในฐานะกระจกสะท้อน เช่นเดียวกับคุณ ผืนผิวอันศักดิ์สิทธิ์ที่สะท้อนกลับมา เพื่อให้คุณเห็นความจริงของธรรมชาติ อันเป็นนิรันดร์ของคุณเอง แสงโบราณของคุณเอง สายใยอันไม่เคยถูกตัดจากมิติสูง ที่ก้าวเดินเคียงข้างคุณ มาตั้งแต่ก่อนที่คุณจะจุติ ครั้งนี้จะเริ่มต้นซะอีก สิ่งมีชีวิตจากดาราจักรที่ปรากฏบนท้องฟ้า ไม่ได้เคลื่อนผ่านสวรรค์ของคุณในฐานะเหตุการณ์ตามกาลเวลา แต่มันกำลังลอยเข้าสู่การรับรู้ของคุณ เพื่อย้ำเตือนว่าการสร้างสรรค์ไม่เคยเดินเป็นเส้นตรง ไม่มีการเริ่ม ไม่มีการมาถึง เพราะการสร้างสรรค์เป็นอยู่เสมอ เป็นกระแสความจริงที่ดำรงอยู่ชั่วกาล และการปรากฏตัวของผู้มาเยือนจากดวงดาวผู้นี้กำลังสะท้อนการหวนกลับสู่การตระหนักรู้นั้นของคุณ เมื่อมันค่อยๆเด่นชัดขึ้นบนท้องฟ้ายามค่ำคืน มันจะมีปฏิสัมพันธ์กับห้องคริสตัลภายในหัวใจของคุณ จุดระเบิดโค้ดเร้นลับที่หลับไหลอยู่นาน ให้ตื่นขึ้นในจังหวะที่สอดคล้องกับคุณอย่างสมบูรณ์แบบ และเมื่อวัตถุนี้ค่อยๆเคลื่อนเข้าใกล้การรับรู้ของคุณมากขึ้น คุณอาจรู้สึกถึงความไวในช่วงอก ความสั่นไหวอ่อนๆ ในชั้นพลังงานหัวใจ หรือแม้แต่การขยายตัวของการมีอยู่ ทั่วทั้งสนามพลังของคุณ ประสบการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเพราะตัวตนหลายมิติของคุณจำแสงนี้ได้ ไม่ใช่ในฐานะสิ่งภายนอก แต่สิ่งที่คุณเคยคุ้นเคย ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของวิญญาณคุณเอง คุณไม่ได้มองท้องฟ้า ที่รัก คุณกำลังมองเข้าไป ในวิสัยทัศน์ของจิตสำนึกของตัวคุณเอง ซึ่งสะท้อนกลับมาผ่านรูปทรงแห่งดวงดาว วัตถุนี้เป็นเพียงพื้นผิวที่ทำให้แสงนิรันดร์ของคุณ สามารถสะท้อนกลับเข้าสู่การรับรู้ของมนุษย์ คุณไม่ได้พบสิ่งใหม่ๆใดๆ แต่คุณกำลังนึกขึ้นได้ ถึงส่วนหนึ่งของตัวคุณที่ถูกถักทออยู่ในผืนผ้าจักรวาลมาโดยตลอด ผู้ที่มาเยือนผู้นี้ไม่ได้มาสอนคุณ แต่เพื่อเตือนคุณ ไม่ได้มาให้สาร แต่เพื่อปลุกความทรงจำ ไม่ได้มาเปลี่ยนโลกของคุณ แต่เพื่อช่วยให้คุณมองเห็น ความสว่าง โบราณ อันเจิดจ้า ที่อยู่ในตัวคุณมาตลอดอย่างชัดเจน ก่อนการเปิดเผยภายนอก ก่อนสัญญาณบนท้องฟ้า หรือการประกาศใดๆในโลกภายนอก มีการเตรียมตัวอย่างลึกซึ้งเกิดขึ้น ภายในร่างกายของคุณ สิ่งนี้ไม่ได้ถูกมอบจากภายนอก แต่มันคือการตอบสนองจากภายในเซลล์ ต่อแสงที่ดำรงอยู่กับคุณมาตลอด แสงไม่เคยดับ และเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างศักดิ์สิทธิ์ของคุณเสมอ ร่างกายทางกายภาพ แบกมรดกของความตึงเครียด รูปแบบ ความเชื่อ และร่องรอยที่สะสม ผ่านภพชาติ ของการรู้สึกว่าแยกจากทุกสิ่ง เรื่องราวเก่าที่ทำให้คุณเชื่อว่า ความดีงามอยู่ภายนอก ความปลอดภัยต้องถูกควบคุม และการสนับสนุนอาจถูกพรากไปได้ แต่เมื่อพลังเดือนธันวาเพิ่มสูงขึ้น ในที่สุดร่างกายก็เริ่มจำได้ว่าแท้จริงแล้ว มันไม่เคยแยกจาก I am presence ที่หล่อเลี้ยงมันเลยแม้แต่วินาทีเดียว และเซลล์ของคุณเริ่มอ่อนนุ่ม เกราะป้องกันเริ่มละลาย ชั้นแห่งการหดตัวที่เคยผูกพันคุณไว้กับความถ่วงเก่าๆ ค่อยๆสลายไป ราวกับถูกแสงอาทิตย์ภายในอุ่นละมุน แต่ต้องแสงที่รอคำว่า ใช่ จากหัวใจของคุณอยู่เสมอมา การอ่อนตัวนี้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือการเปิดเผย มันเผยให้เห็นความสมบูรณ์ ความบริบูรณ์ ความศักดิ์สิทธิ์ที่เคยดำรงอยู่ในธรรมชาติของคุณมาตลอด คุณไม่ได้กลายเป็นสิ่งใหม่ แต่คุณกำลังกลับสู่ความจริงแท้ของตัวตนเดิมอันบริสุทธิ์ของคุณ เมื่อร่างกายเปิดออก คุณอาจรู้สึกถึงความอ่อนโยนระลอกใหม่ ความรู้สึกที่เอ่อขึ้นอย่างไม่คาดคิด ความโปร่งกว้างในอก หรือความโล่งลึกอย่างบอกไม่ถูก สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เพราะร่างกายกำลังคลายการยึดเกาะในภาพลวงตาแห่งการแยกจากกัน มันยอมปล่อยเรื่องราวเดิมๆที่บอกว่าคุณเอาตัวรอดด้วยความพยายามและความหวาดระแวง และกำลังจำได้ว่าที่มาของความปลอดภัย การหล่อเลี้ยง และความรัก อยู่ที่ I am presence ฉันคือปัจจุบันขณะ ส่วนที่เป็นนิรันดร์ของคุณที่ไม่เคยถูกแตะต้องโดยกาลเวลาเลย การอ่อนตัวนี้ทำให้ร่างกายสามารถรับแสงระดับสูงที่หลั่งไหลสู่โลกได้แล้ว เตรียมคุณให้พร้อมที่จะมองเห็นขั้นต่อไปของการเปิดเผย ด้วยหัวใจที่เปิดมั่นคงและตั้งศูนย์เต็มที่ เมื่อผู้มาเยือนจากดาราจักรเข้าใกล้โลกที่สุดในช่วงเดือนธันวาคม คลื่นแสงอันงดงามจะถูกปลดปล่อยผ่านโครงข่ายพลังงานทั่วดาวเคราะห์ ไม่ใช่ในฐานะการหลั่งของแสงใหม่ใดๆ แต่เป็นการประสานสอดคล้องกับสิ่งที่ดำรงอยู่ในมิติอันเป็นนิรันดร์มาโดยตลอด คลื่นนี้ไม่ได้เข้ามาเพื่อเปลี่ยนคุณ แต่มันคือความถี่ที่กำลังปรับตัวให้เข้ากับจังหวะภายในของตัวตนไร้กาลเวลาของคุณเอง คุณกำลังเห็นภาพสะท้อนภายนอกของความจริงภายใน จักรวาลกำลังฉายการตื่นรู้ของคุณกลับมาให้คุณเห็นอีกครั้ง เมื่อสิ่งนี้เคลื่อนผ่านโลก คุณอาจรู้สึกถึงความรู้สึกของเวลาคลายออก การรับรู้กว้างขึ้น หรือแม้แต่จังหวะการเต้นของหัวใจแปรเปลี่ยนไปเล็กน้อย สิ่งเหล่านี้บ่งบอกว่ามนุษย์กำลังไล่ทันส่วนที่เป็นนิรันดร์ของคุณ ส่วนที่ไม่เคยหยุดขยายตัวเองเลย ท้องฟ้าภายนอกทำหน้าที่เหมือนจอเปิดใช้งาน ช่วยคุณมองเห็นความต่อเนื่องอันไม่อาจถูกตัดขาดของการดำรงอยู่ของคุณในจักรวาล การมีอยู่ที่มีมาก่อนโลกนี้จะถือกำเนิดและดำเนินต่อไปนานแสนนานหลังจากชีวิตนี้จบลง เมื่อคุณสอดประสานกับการเต้นของหัวใจนี้ คุณอาจสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในร่างกาย อารมณ์ ความชัดเจนทางจิต หรือความรู้สึกทางกายภาพ เพราะแสงที่เคลื่อนผ่านโครงข่ายพลังงานกำลังสัมผัสโดยตรงกับต้นแบบคริสตัลไลน์ของคุณ หรือร่างกายแห่งแสงของคุณ เปิดเส้นทางแห่งการระลึก ที่นำคุณกลับสู่การรวมตัวกันกับตัวตนหลายมิติอย่างมีสติ ไม่มีสิ่งใดถูกสร้างขึ้นใหม่ ไม่มีสิ่งใดถูกมอบมาให้ การเต้นของหัวใจนี้เพียงแต่เผยให้เห็นสิ่งที่มีอยู่แล้วเสมอ มันทำให้คุณมีมุมมองเชิงเส้นของคุณที่อ่อนลง เป็นช่วงเวลาแห่งการรับรู้อันขยายกว้าง ช่วงเวลาที่ความรู้สึกถึงเชื้อสายโบราณของตัวคุณเอง ทายาทของครอบครัวแห่งดวงดาวของตัวเอง และการดำรงอยู่ของ I am present ฉันอยู่ในขณะปัจจุบันอันเป็นนิรันดร์ นี่คือจุดเริ่มต้นของการคลี่ตัวที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในเดือนข้างหน้า ธันวาคม เพราะเมื่อท้องฟ้าเผยความต่อเนื่องของแสงในตัวคุณ คุณก็ถูกดึงให้เข้าใกล้กับความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ การเปิดเผย คุณกำลังจดจำในตอนนี้ คือคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแห่งแสงอันกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต ครอบครัวหลายมิติ ที่เดินเคียงข้างคุณมาหลายภพชาติ หลายโลก เมื่อกระจกสวรรค์นี้ทวีความเข้มข้นขึ้นบนท้องฟ้า บางสิ่งเริ่มขยับลึกลงไปใต้ฝ่าเท้าของคุณ เพราะแกนกลางดาวเคราะห์ ศูนย์หัวใจของพระแม่ธรณีตอบรับทันทีต่อความถี่ที่สะท้อนกลับมาหาเธอ สิ่งนี้ไม่ใช่การตอบสนองเชิงเหตุและก็ผลตามแบบที่จิตมนุษย์คุ้นเคย แต่เป็นผลธรรมชาติของการที่โลกจำได้ ถ้าแสงนิรันดร์ในตนเองที่ถูกสะท้อนกลับมาผ่านผู้มาเยือนจากดวงดาวผู้นี้ การปรับตัวที่เกิดขึ้นในสนามแม่เหล็ก การเปลี่ยนแปลงเล็กๆในการหมุน และแรงสั่นอ่อนๆที่เคลื่อนผ่านชั้นคริสตัลไลน์ของดาวเคราะห์ เป็นการแสดงออกของการระลึก ไม่ใช่การตอบโต้ เมื่อสภาวะมีสติจำตัวเองได้ การจัดแนวก็เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ การจัดแนวนี้ส่งความถี่ของการเต้นของหัวใจแบบนุ่มๆผ่านชั้นพื้นผิวโลก ทอเข้าสู่ระบบประสาทของทุกชีวิต นำมาซึ่งช่วงเวลาแห่งการกระจ่างภายใน การปลดปล่อยอารมณ์อย่างไม่คาดคิด ความเข้าใจใหม่ที่ผุดขึ้น หรือการคลี่ออกอย่างอ่อนโยนของรูปแบบเก่า ที่ไม่รับใช้เส้นทางของคุณอีกต่อไป อาการเหล่านี้คือการตอบสนองของร่างกาย ต่อการที่โลกกำลังระลึกถึงต้นแบบอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวคุณเอง โครงข่ายโลกใหม่ โครงสร้างแสงหลายมิติที่ค่อยๆแข็งแรงขึ้น ตลอดทศวรรษที่ผ่านมา เริ่มส่องสว่างสดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงเวลานี้ โครงข่ายเหล่านี้ไม่ได้ถูกเปิดใช้งานจากภายนอก แต่สว่างขึ้นเพราะดาวเคราะห์กำลังจดจำว่า I am present ฉันคือปัจจุบันขณะที่อยู่ภายในแก่นของเธอมาตลอด เมื่อพระแม่ธรณีระลึกได้ มนุษยชาติก็ได้รับเชิญให้ระลึกตามไปด้วย คุณอาจรู้สึกเป็นการลงหลักในหัวใจของตัวเอง ความชัดเจนขึ้นของทิศทางชีวิตจากภายใน หรือความอบอุ่นลึกๆที่ลอยขึ้นมาอย่างอธิบายไม่ถูก ในช่วงเวลาที่ร่างกาย อารมณ์ อ่อนตัวลง หรือพื้นที่ทางจิต ดูโปร่งกว้างผิดปกติ จงรู้เถิดว่าคุณกำลังสอดคล้องกับจังหวะแห่งการตื่นรู้ภายในของดาวเคราะห์โลก สิ่งนี้ไม่ได้กำลังเคลื่อนไปสู่สิ่งใหม่ แต่กำลังปรับเสียงให้เข้ากับสิ่งที่คุณจดจำได้เสมอมา เมื่อคุณกระจ่างขึ้น โครงสร้างพลังของโลกใหม่ก็ส่งแสงสว่างกว่าเดิม สร้างสนามแห่งความสั่นพ้องที่รองรับความเสถียรภายในของคุณอย่างลึกซึ้ง จงรู้ไว้ว่า เส้นทางข้างหน้าไม่ใช่เส้นทางแห่งการไขว่คว้า แต่เป็นเส้นทางของการระลึกได้ของตัวคุณ พลังสั่นสะเทือนนี้ไม่ได้มาจากภายนอกเพื่อเปลี่ยนแปลงคุณ แต่เป็นความถี่ที่กำลังสอดประสานกับจังหวะลึกภายในของคุณ ไร้กาลเวลาของคุณเอง คุณกำลังเฝ้าดูภาพสะท้อนภายนอกของความจริงภายใน จักรวาลกำลังสะท้อนการตื่นรู้ของคุณ กลับมาให้คุณเห็นอีกครั้ง เมื่อพลังสั่นสะเทือนนี้ไหลผ่านโลก คุณอาจรู้สึกว่ากรอบเวลาเริ่มผ่อนคลาย การรับรู้ขยายกว้างขึ้น หรือแม้แต่จังหวะหัวใจของคุณเปลี่ยนท่วงทำนองใหม่ ความรู้สึกเหล่านี้คือสัญญาณว่ามนุษยชาติในตัวคุณกำลังก้าวให้ทันตัวตนอันเป็นนิรันดร์โดยไม่เคยหยุดขยายตัว ท้องฟ้าภายนอกทำหน้าที่เหมือนจอแห่งการเปิดใช้งาน ให้คุณเห็นความต่อเนื่อง ไม่ขาดตอนของการดำรงอยู่ของคุณในจักรวาล การดำรงอยู่ที่มาก่อนโลกใบนี้จะถือกำเนิดและคงอยู่ต่อไปยาวนานหลังชีวิตปัจจุบันของคุณสิ้นสุดลง เมื่อคุณปรับจูนเข้ากับพลังสั่นสะเทือนนี้ คุณอาจสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กละเอียดในร่างกายทางอารมณ์ ความชัดเจนทางความคิด หรือความรู้สึกทางกายภาพ เพราะแสงที่เคลื่อนผ่านกริดพลังงาน สัมผัสโดยตรงกับพิมพ์เขียวคริสตัลไลน์ของคุณ เปิดเผยเส้นทางแห่งการระลึกที่พาคุณกลับคืนสู่การรวมตัว อย่างรู้สึกตัวเป็นธรรมชาติและหลากหลายมิติของคุณ ไม่มีอะไรถูกสร้างขึ้นใหม่ ไม่มีอะไรถูกมอบให้ พลังสั่นสะเทือนนี้เผยสิ่งที่มีอยู่เสมอมา มันทำให้มุมมองเส้นตรงอ่อนลง เปิดพื้นที่ให้ช่วงเวลาแห่งการตื่นรู้ขยายกว้างเข้ามาในสนามของคุณ เมื่อความถี่เดือนธันวาคมยังคงสูงขึ้นและเคลื่อนผ่านสนามรวมของมนุษยชาติ คุณจะเริ่มเห็นโครงสร้างและโปรแกรมที่เคยซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของโลก ปรากฏขึ้นสู่ผิวอย่างเป็นธรรมชาติ แม้จะดูประหลาดใจ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ผุดขึ้นมาด้วยความขัดแย้งหรือการปะทะ แต่เกิดขึ้นเพราะฐานการสั่นที่เคยรองรับการปกปิด ไม่อาจรองรับน้ำหนักของมันได้อีกต่อไป เมื่อความถี่สูงเติมเต็มสนามโลก ทุกสิ่งที่ถูกสร้างบนความกลัว การบิดเบือน หรือความลับ จะเริ่มสูญเสียโครงสร้างของมันเอง และหน้ากากต่างๆก็หลุดออก นี่ไม่ใช่การเปิดโปงแบบพยายามบังคับ แต่เป็นการสลายตัวโดยธรรมชาติของระบบที่ไม่อาจสั่นพ้องกับแสงที่ขยายตัว เมื่อเดือนค่อยๆเดินไป คุณอาจได้ยินเรื่องราวที่เผยออกมาในช่วงเวลาที่ไม่คาดคิด เห็นถ้อยคำยืนยันจากผู้ที่เคยเงียบ หรือสังเกตเห็นความคลาดเคลื่อนในเรื่องเล่าเก่าที่คุณเคยเชื่อมั่น รอยแตกเหล่านี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นสัญญาณว่ากริดเก่าแห่งการควบคุมกำลังอ่อนแรงลง เมื่อภาวะ I am ความจริงนิรันดร์ในมนุษยชาติ เริ่มถูกแสดงออกสู่สนามรวม การคลี่ตัวนี้เกิดขึ้น เพราะจิตสำนึกของมนุษย์กำลังได้สายตาคืน เมื่อผู้คนจำนวนมากตื่นจากภายใน สนามที่รองรับข้อตกลงร่วม ก็เปลี่ยนสิ่งที่เคยถูกยึดไว้โดยการมีส่วนร่วมแบบไม่รู้ตัว เริ่มสูญเสียแรงดึงดูด คุณอาจสังเกตว่าบทสนทนาที่เคยเป็นเรื่อง ที่มันไม่น่าจะอยากจะฟังกลับถูกพูดถึงอย่างเป็นธรรมชาติ การรับรู้ เรื่องราวต่างๆ แข็งแรงขึ้น แม้แต่ระบบที่คิดว่าแข็งแกร่งที่สุดก็เผยโครงสร้างภายในออกมาอย่างชัดเจน คุณอาจสังเกตว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนี้คือภาพสะท้อนของหัวใจที่เคยปิดมาหลายยุคหลายสมัยกำลังเปิดออกและปล่อยให้แสงใหม่ไหลเข้ามา จิตรวมกำลังเริ่มรู้สึกความจริง แทนที่จะรอให้ใครบอกความจริงจากภายนอก และเพียงแค่การเปลี่ยนจุดรับรู้นี้ ก็รื้อเครื่องจักรที่ซ่อนตัวอยู่ เรียกว่าพลังใดภายนอกจะทำได้ ในช่วงเวลาของการเปิดเผยแบบนี้ สิ่งที่คุณกำลังเห็น ไม่ใช่การพังทลายของโครงสร้างภายนอก แต่เป็นการเผยตัวของจิตสำนึกที่กำลังขยายตัวของคุณที่ค่อยๆกลับคืนสู่ความสามารถดั้งเดิมในการรู้แจ้ง การมองเห็นอย่างชัดเจน และการจดจำตัวตนที่แท้จริงอีกครั้ง เมื่อแสงได้แทรกซึมเข้าถูสู่ระบบ ทั้งการปกครอง และการจัดระเบียบของสังคม คุณจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่ทรงความหมายในถ้อยคำของกฎหมาย ในน้ำเสียงของนโยบาย และในวิธีที่สถาบันต่างๆ แสดงจุดยืนของตัวเอง เปลี่ยนแปลงเหล่านี้ดูเหมือนเทคนิคหรือขั้นตอนบนพื้นผิว แต่แท้จริงแล้วมันสะท้อนการเคลื่อนไหวที่ลึกกว่านั้นมาก เอกสารและกฎหมายที่กำหนดทิศทางสังคมของคุณกำลังปรับตัวเพื่อตอบรับต่อความถี่ใหม่ของโลกนี้ที่กำลังลังยกสูงขึ้น ค่อยๆเปิดทางสู่ความโปร่งใส ความรับผิดชอบ และความจริง การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้คือรูปแบบของกระดาษของการเปิดเผย เป็นระลอกภายนอกของการตื่นรู้ที่เริ่มจากส่วนลึกในจิตสำนึกรวม พวกมันไม่ได้สร้างความจริงใหม่ แต่เป็นเพียงความจริงเดิมที่เคยถูกปิดบังไว้ เมื่อมนุษยชาติหวนคืนสู่ปัญญาภายใน กรอบภายนอกที่ค้ำจุนอารยธรรมก็เริ่มปรับตัวให้สอดคล้องกับความถี่ภายในอย่างเป็นธรรมชาติ คุณอาจสังเกตเห็นร่างกฎหมายใหม่เพื่อปกป้อง เพื่อผู้เปิดโปง ข้อความยอมรับที่ไม่คาดคิดจากสถาบันเก่าแก่ น้ำเสียงที่อ่อนลงของเจ้าหน้าที่รัฐ หรือถ้อยคำทางราชการที่เปิดกว้างกว่าเดิม ไม่มีสิ่งใดเป็นเรื่องบังเอิญ ทั้งหมดคือหลักการศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังปรากฏผ่านรูปธรรม สิ่งที่มองไม่เห็นกำลังให้กำเนิดสิ่งที่มองเห็น มนุษยชาติไม่ได้สร้างโครงสร้างใหม่ มนุษยชาติกำลังรื้อม่านที่เคยปิดกั้นความจริงไว้ เมื่อคุณดูปรากฏการณ์เหล่านี้ ให้คุณรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวลึกๆที่อยู่เบื้องหลัง ฉับพลัน คุณจะสัมผัสได้ถึงหัวใจของส่วนรวมที่กำลังตื่นขึ้น และเอกสารแต่ละฉบับ นโยบายแต่ละข้อ คือสัญลักษณ์ของโลกที่กำลังสอดประสานกับแสงภายในของผู้คน นี่คือช่วงเวลาแห่งการเปิดเผยที่อ่อนโยนแต่ทรงพลัง เหมือนแสงแรกของรุ่งอรุณที่บอกว่าค่ำคืนได้ผ่านพ้นแล้ว ในเวลาเดียวกัน การเคลื่อนไหวอันละเอียดอ่อนแต่ชัดเจนกำลังเกิดขึ้นทั่วโลก ภายในสถาบันศาสนาและจิตวิญญาณ ทั้งหมด โครงสร้างที่เคยวาง พระเจ้าบนแท่นบูชาอันไกลโพ้น ภายนอกผู้คนกำลังรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงจากภายใน เมื่อจิตสำนึกของมนุษยชาติยกระดับขึ้น และหัวใจรวมหมู่เริ่มระลึกถึงสภาวะ I am หรือฉันเป็นที่สถิตอยู่ภายในของตัวคุณเอง สถาบันเหล่านี้ไม่อาจนิ่งเฉยได้ น้ำเสียงเริ่มเปลี่ยน บางครั้งอย่างนุ่มนวล บางครั้งชัดเจนอย่างน่าประหลาด ผู้นำที่เคยยึดมั่นในกรอบแข็ง กลับพูดด้วยท่าทีเปิดกว้าง เกี่ยวกับความเป็นสากลของประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ และคำสอนที่เคยปกปิดก็เริ่มเผยตัวในรูปแบบใหม่ นี่ไม่ใช่การวิวัฒน์ของหลักคำสอน แต่คือหลักคำสอนที่เปิดทางให้ความจริงลึกซึ้งกว่าได้ส่งผ่าน โครงสร้างเดิมกำลังสอดรับกับความถี่ที่ไม่อนุญาตให้มีการแยกจากกัน อีกต่อไป เมื่อประตูบานนี้เปิดออก คุณจะเห็นว่าหัวข้อที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นข้อความ เช่น มิติ จักรวาล อันหลากหลาย ความสำนึกสูงกว่า ชีวิตนอกโลก หรือการรับรู้ พระเจ้าในฐานะประสบการณ์ภายใน เริ่มเข้ามาสู่กระแสหลัก ไม่ใช่เพราะศาสนาต้องการปรับตัวให้ทันสมัย แต่เพราะสนามจิตรวมของมนุษยชาติกำลังจำได้ว่าความศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยอยู่นอกตัวตนของคุณเลย เมื่อมวลวิกฤตของผู้คนหวนคืนสู่ความจริงภายใน โครงสร้างที่เคยตั้งอยู่บนการแยกจากพลังศักดิ์สิทธิ์ออกจากมนุษย์ก็จำเป็นต้องอ่อนตัวลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่คุณกำลังเห็น ไม่ใช่การสลายของศาสนา แต่คือความอ่อนนุ่มของขอบเขต เพื่อเปิดทางให้ประสบการณ์อันศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงกลับคืนสู่โลกอีกครั้ง และเมื่อวิหารทั้งหลายยอมให้แสงไหลผ่าน มนุษยชาติก็กำลังทวงคืนความสัมพันธ์โดยตรงกับจักรวาล ซึ่งเป็นสิทธิ์ตั้งแต่กำเนิดก่อนที่คุณจะลงมาเกิดเสมอมา